ละโงกขาว งามงาอุ้ยงามอีหลีแขนอันตันเลยงามเห็ดกอเห็ดกอแดงโอ้งามงามงามโอ้โหสวัสดีค่ะแม่อุ๋ยพาเข้าป่าเลยพี่น้องมื้อนี้หาเก็บเห็ดหาขยะเสมมาลุ้นนำกันเด้อว่าเฮาสิหมานหน่อยหรือหมานหลาย มาสวยหรือมันเพิ่นเอาเบิดละบ่คนสวยแม่นบ่เนี่ยไปป่าเฮาแล้วดอกแรกให้หมานพี่น้องนี่ดอกนี้ย่างเลาะพี่น้อง
โอ้
เห็ดไข่เขียว
เฮ้ย
นี่
<laughs> คืองามแท้
ดอกจุ่มจุ่ม
โอ้อยู่
นี่ดอกนึงนี่เห็ดหยังนี่น้ำหมากกระตาแม่อุ๋ยได้มาแน่แล้วพี่น้องมีดสองอันในหมู่บ้านแม่อุ๋ยเฮ็ดมีดเสียมานำหามีดหลงทิมมีดพี่น้องมานำหามีดพ่ออีหลีได้ได้สองดวงเลยบัดเฮ็ดหยังเนี่ย
โอ้ย
ปวกเนี่ยคือหมานแถมือนี่เนี่ย
อุ้ย
เป็นตองบ่
มีสองสีแดงโอ้ย
ฮะ
มีสองแดง
เป็นตองแดง
อืมเนี่ย
ตองแดง
สองแดง
ยายปีกยายปีกได้หยังเพิ่งก็กำเห็ดหน้าเขียวเห็ดไข่เขียวหน้าเขียวยังนี่ <laughs> โอ้ยนอนทาละเห็ดเพิงงามงามเห็ดละโงกละโงกขาวเนี่ยเห็นแล้วบ่ปวกจ้าปวก
เฮ็ดหยังอีกนี่
เห็ดปลวกจ้า เห็ดปลวก
เฮ็ดหยังว่ามันเฮ็ดโง่
นี่ดอกนึงเห็ดหยังนอนี่
อุ้ยปืนเขาก็ผู้เขาแท้ แม่นอยู่บ่หรือเฮ็ดเปิงตองบ่
เห็ดหยังนี่พี่น้อง เห็นเห็ดบ่ เห็ดผึ้งเข้ากำ นี่ดอกกำลังเก่งเสียบ ถิ่มมีดอีกแล้วพี่น้องถิ่มมีดอีกแล้ว โอ้คืองามเนี่ย
มีดหลายสิแม่จังเอามาถิ่มน้ำปลาน้ำดง
เออมีดหลายหลายบ่เหรอ มีตั้งแต่มีดบ่คม ดอกเดียว เครื่องกระกำจ้า มา ได้นกพี่น้องเกลือแม่ลูกตาต่างเห็ด ดำลายนี่ เกลือกระกำ เห็นเห็นอย่างไง
โอ้ยเห็นเห็นเห็นนี่
เห็นไต้นกดอกหนึ่งพี่น้องค่ะ
บ่
เถิดพี่น้อง
โดนไปลงให้เขา
ไต้นก ปวกดอกเดียว ยังนี่ ไต้นก ไต้นกกับตระกูลเดียวกันก็พวกเห็ดกอเห็ดอัน ดินนี่แหละพี่น้องรสชาติ คือกันเลย เห็ดกอแดง
โอ้โหงามแท้
งามงา อุ้ยงามอีหลีแขนอันตันเลย
บ่เจ็บบ่สิแนวนี้ละ
อืมเจ้ามาไต่เอาเบิด สามดอกติดกันเลย โอ้งามงาม งาม โอ้โห ดอกบักงาม มีดบ่เอาออกจากกระตาเลยบาดในย่านทิมอีก มีดกับบ่ใส่ อุตส่าห์ไปนำหาเห็นอะไรยังทิมอีกอยู่พี่น้อง เงืดคัก เห็ดดอก เอ้ย เอ้ยมือขา เห็ดกอพี่น้องเอาดอกน้อยก่อน เห็ดกอเห็ดกอแดง สวยงาม โอ้ยฝนกระไลละบาดนี่ ป่าห้องไล่แล้ว โอ้ยป่าห้อง โอ้ยแขนมาแขนดีจ้ะพี่น้อง เบิ่งตาแม่อุ้ยบ้านละพี่น้องยานฟ้า ประกาศปิดคลิปด้วยบ้านเลย ยานฟ้าแห้ง มาเบิ่งผลงาน โอ้ยหมานคือเก่าเต็มตาเลย โอ้ยฝนมาฮอดบ้านพอดีฝนตก คลิปนี้ซ้ำนี้ละจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ